นะครับแล้วสวัสดี การมิตรที่อยู่ประเทศไทยวันนี้เช้านี้หนาวเลยครับหนาวมากๆเลย คณะอื่นที่กำลังจะมาที่ดูอยู่เนาะ เตรียมเสื้อหนาวมาเยอะๆนะครับหนาว วันนี้น่าจะแปดหรือเก้าองศาณวันนี้เรามาปรากฏกายอยู่หน้านาลันทา University ครับเป็นมหาลัยที่ใหญ่ที่สุดและเป็นแห่งแรกของโลกเลยทีเดียว ความอลังการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปดูทีละเล็กทีละน้อยแต่ก่อนเข้าก็ขออนุญาตอธิบายพระธรรมที่อุบัติขึ้นที่ สถานที่แห่งนี้นะครับจริงๆแล้วสถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในสิบแปดวัดสิบแปดวิหารนะ ซึ่งพระองค์ได้เคยเสด็จมาที่นี่ นะครับ สมัยหนึ่งพระองค์ก็อยู่ที่นี่แล้วก็เกิดพระสูตรมากมาย บุคคลคนแรกที่สร้างมีนามว่าทุสปาวาลิกะ เศรษฐีอันนี้คือสวนมะม่วงเก่า นะครับแล้วก็ท่านสร้างเป็นวิหารของพระผู้มีพระภาคเจ้า หลังจากนั้นนะครับเวลาต่อมาโดยปีพ.ศ. สองร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับท่าน นะครับพระเจ้าอโศกมหาราชท่านก็มาสร้างค่อมนะครับกุฏิหลังที่ทุสปาวลิกะเศรษฐีเป็นผู้สร้าง จากนั้นราวปีพ.ศ. เจ็ดร้อยสมัยนาคารชุน ท่านมีบทบาทท่านเป็นผู้ดูแลณสถานที่แห่งนี้ ก็มีการสมัครนักศึกษามามากมายประตูนี้แหละเป็นประตูแต่ก่อนนี้กว้างนะแต่เนื่องจากสร้างก่อกันก่อกันหลายๆสมัยเลยกลายเป็น เหมือนกับว่ากำแพงใหญ่จริงๆแล้วมันไม่ใหญ่ตามนี้เนาะ และสถานที่แห่งนี้เขาก็จะมีการสัมภาษณ์แหละว่า ภิกษุที่มาจากที่ต่างๆเวลามาต้องผ่านการสัมภาษณ์และพระถังจางก็บันทึกว่าเนี่ยคือจุด ของพระที่สัมภาษณ์นะครับพระนิสิตจากพระภิกษุทั่วโลกที่จะมาศึกษาที่นี่ แต่มีพระภิกษุองค์หนึ่งเนี่ยนะครับชื่อท่านชื่ออริยะ นะครับชื่อเหมือนพระอริยะนั่นแหละแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอริยะหรือเปล่า ท่านได้มาที่นี่ท่านก็มาถึงท่านก็ค้นอะไรแลบาตรไปเจอเข็มเล่มหนึ่ง แล้วท่านก็เอาบาตรใส่น้ำแล้วท่านก็หย่อนเลยครับหย่อนเข็มลงไปในน้ำ กรรมการเลยถามว่าท่านทำเพื่ออะไรท่านบอกว่าท่านมาด้วยปัญญาอันน้อยนิดเปรียบเหมือนดังเข็มแต่ท่านขออะไรเรียนศึกษาอุปมาเหมือนเข็มที่ลงไปถึงก้นบาตรท่านจะทำการศึกษาปัญญาให้สุขุมลึกซึ้งเหมือนกับเข็มที่จมอยู่ในก้นบาตร การสัมภาษณ์ตรงนี้เข้าเลยได้เลยครับผ่านเลย นะครับท่านท่านก็ได้มีโอกาสศึกษาณที่นี้ และภายในบริเวณนะครับหลังจากนั้น ก็มีการนะครับพัฒนาต่อมา ก็คือสมัยราวปี เก้ ร้อยสี่สิบห้า สมัยนั้นพระฝ่ายเหียนครับที่มาก่อนพระถังซัมจั๋ง แต่ท่านไม่ได้มาศึกษาเนาะท่านจดบันทึกเรื่องราวผ่านจดหมายผ่านจดหมายของท่านแต่ไม่ได้ดังเท่ากับจดหมายเหตุพระถังซัมจั๋ง จากนั้นปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของสมัยหันษาวัฒนะ ท่านเป็นผู้ดูแล ท่านเอาร้อยหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านละสองคนรวมแล้วคือสองร้อยคนมาช่วยกันทำอาหารนะครับเพื่อดูแลพระภิกษุที่นี้มีมากกว่า หนึ่งหมื่น ท่าน มีอาจารย์สอนถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน นะครับมีห้ารายวิชา แล้วก็มีตึกนะครับแปดตึกแต่ตึกที่ใหญ่มีอยู่สามตึกด้วยกัน ได้แก่รัตนสาครมีเก้าชั้นรัตนโนธิมีเจ็ดชั้นและรัตนรัญจกรมีอยู่ห้าชั้นด้วยกัน แต่ไม่มีส่วนลึกเข้าไปข้างในนะ และที่ท่านพระถังซัมจั๋งมาตามที่ท่านดูสารคดีท่านนะ กว่าจะมาที่นี่เป็นครั้งแรก พระถังซัมจั๋งนะครับท่านเกิดตระกูลขุนนางพ่อแม่เสียชีวิตหมดเลย แล้วก็นั่งเนื่องจากท่านเป็นน้องคนเล็ก พี่ชายบวชก่อนท่านเลยบวชตามพี่ชายที่เหอหนานนะครับศึกษาอยู่ที่ชิงตู นะครับหลังจากศึกษาแล้วท่านเห็นว่า ตอนอายุยี่สิบท่านเลยตัดสินใจในการบวชเป็นพระ และท่านมีความปรารถนามุ่งมั่นเลยว่าต้องมากราบองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อินเดียให้ได้ ท่านเดินทางสมัยนั้นก็คือพระถังไท่จงเนาะได้เข้ามาเนื่องจากตอนนั้นประเทศจีนนะครับมีสงครามกับชาวเติร์ก ก็เลยห้ามไม่ให้คนจีนออกนอกประเทศแต่ท่านก็มาได้ นะครับเครื่องมือท่านก็มีเพียงแค่ตู้พระไตรปิฎกด้านหลังตะเกียงมือมืออะไรมีไม้เท้าท่านก็มาเพียงเท่านั้นเอง และสิ่งที่ท่านเกือบเอาตัวไม่รอดคือผ่านทะเลทรายโกบีนะครับจนกระทั่งรอดแล้วก็พื้นที่ที่เหยียบครั้งแรกก็คือนาลันทาที่นี่เอง นะครับราวปีหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามแล้วท่านจดบันทึกเรื่องราว ท่านมาที่นี่ท่านเจอห้องโถงใหญ่นะครับห้องประชุมเจอห้องครัวทำอาหารเจอตู้เย็นนะครับใหญ่มีตู้เย็นที่เขาทำเดี๋ยวไปดูกันนะว่าตู้เย็นสมัยพระถังซัมจั๋งเป็นไงมีห้องครัวมากมาย นะครับ หลังจากนั้นครับราวปีพศหนึ่งพันสี่ร้อยอินเดียเปลี่ยนขั้วกษัตริย์เป็นอะไรฮินดูแต่ไม่ถึงขั้นทำลายแต่ไม่ให้บ่อน้ำเลี้ยงแล้ว ก็อยู่อย่างลำบากขึ้นทำให้ภิกษุที่เคยมีหลักหมื่นก็เลยน้อยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงความล่มสลายของนาลันทาแห่งนี้ก็คือราวปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ฮิเพียฮิวจีมาจากอาหรับมาทำการเผาที่นี่เลยครับ ทำให้ภิกษุนอนเรียงรายตายกันเกลื่อนกลาดนะครับมากมาย เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสาม นะคะอังกฤษได้อินเดียเป็นเมืองขึ้นก็เลยส่งทีมงานของเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเข้ามาขุด ท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์ได้เขียนข้อความหนึ่งท่านเข้าใจเลยและท่านก็สงสารพระภิกษุด้วยว่าถูกอิสลามได้ฆ่าตายนอนเรียงรายโดยไม่มีการต่อสู้ บางสถานที่ขุดมายังเจอจีวรและโครงกระดูกเรียงกันอย่างนั้น นะครับแล้วจนกระทั่งนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประมาณนั้นก็ยกเป็นมรดกโลกจนทุกวันนี้ครับนาลันทา University เนาะ สำหรับพระสูตรสมัยที่พระองค์ได้อยู่ที่นี่ ข้อความตอนหนึ่งพระองค์ได้ตรัส กับอสิตานอสิพันธกบุตร ได้ถามพระเจ้าที่นี่ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์สามารถให้บุคคลใดไปสวรรค์หรือบุคคลใดเป็นนรกได้ไหม พระผู้มีพระเจ้าทรงตรัสว่าเราไม่สามารถให้ได้ พระองค์ตรัสว่าดูก่อนในท้ายคามณีเราถามเธอว่า คนที่ทุศีลในปาณาติบาตเป็นต้น เธอจะวิงวอนอ้อนวอนให้เขาไปสู่สวรรค์ได้ไหมก็ไม่ได้ดุจดังที่เธอโยนของที่หนักลงไปในน้ำเธออ้อนวอนของหนักให้ลอยน้ำได้ไหมก็ไม่ได้ ทำนองเดียวกันบุคคลที่รักษาศีลดีงามมีใครไปสาปแช่งให้เขาไปสู่อบายภูมิทำได้ไหมก็ไม่ได้อุปมาเหมือนเนยที่อยู่ในไหเธอลองคิดดูว่าเคาะอะไรครับไหแตกเธอสามารถดลบันดาลให้เนยจมน้ำได้ไหมเธอสามารถดลบันดาลให้อะไรไหที่มีความหนักลอยน้ำได้ไหมก็ไม่ได้ ฉันใดฉันนั้นความเป็นกุศลของบุคคลเหล่าใดก็ย่อมไปสู่สวรรค์ก็ฉันนั้น และสถานที่แห่งนี้ท่านพระสารีบุตรได้มาทูลถามน่าจะก่อนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเพราะเนื่องจากท่านปรินิพพานวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันลอยกระทงงั้นการอ่านก็เลยอนุมานว่าก่อนหน้านี้แน่ สมัยหนึ่งท่านพระอานนท์เล่าเรื่องราวว่าข้าพเจ้าสดับมาอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่นะครับในสถานที่กัมมกะกัมพวันแห่งนี้ณตอนนั้นท่านพระสารีบุตรได้ ทูลถามพระผู้มีพระเจ้า ท่านได้กล่าวในสามภาษาทนียสูตรว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ย่อมมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนปัจจุบันและอนาคตยิ่ง พระผู้มีพระเจ้าได้ย้อนถามท่านพระสารีบุตรว่าสารีบุตร เธอรู้ได้อย่างไรในพระเจ้าองค์ก่อนปัจจุบันและอนาคต เมื่อนั้นท่านพระสารีบุตรกล่าวว่าข้าพระองค์ไม่ได้รู้อย่างนั้นแต่ข้าพระองค์รู้โดยการอนุมานเปรียบเทียบว่าพระเจ้าพระชนะโคดมนะครับเข้าถึงโพธิปักษ์เป็นต้นอย่างนี้พระองค์ก่อนๆแม้อนาคตก็ต้องตรัสรู้โพธิปักขิยธรรม ข้าพระองค์ไม่ได้รู้อาจารย์ใส่ของพระเจ้าทุกๆพระองค์อย่างนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสกับท่านพระสารีบุตร นอกจากนั้นแล้วครับที่นี่ท่านพระสารีบุตรได้เคยทูลถามศาสนาของพระองค์จะดำรงอยู่นานอย่างไร ได้ทูลถามข้อหนึ่งว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ศาสนาของพระเจ้าองค์ก่อนๆดำรงอยู่นานหรือไม่พระเจ้าข้า ดูก่อนสารีบุตรศาสนาของพระเจ้าองค์ก่อนได้แก่พระวิปัสสีพระสิกขีพระเวสสภูสามองค์นี้ องค์เก้าได้แก่สุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะอภูตธรรมเวทละ ไม่ได้รวบรวมเรียบเรียง ได้แสดงโดยพิสดารจึงคำสั่งสอนกระจัดกระจายออกไป เมื่อนั้นจึงทำให้ความเป็นศาสนาพระเจ้าสามพระองค์จึงดำรงอยู่ไม่นาน เมื่อนั้นพระสารีบุตรได้ทูลถามพระเจ้าว่าข้าแต่พระองค์เจริญและศาสนาของพระเจ้าองค์ใดที่มีการดำรงอยู่ได้นาน พระเจ้าตรัสว่าดูก่อนสารีบุตรศาสนาของพระเจ้าพระนามว่ากากุสันโธโกนาคมโนและพระกัสสโปศาสนาดำรงอยู่นาน เพราะเหตุใดเพราะเนื่องจากองค์เก้ามีสุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะอภุตธรรมเวทัลละท่านได้แสดงโดยพิสดารและสาวกของพระเจ้าทั้งสามพระองค์ได้รวบรวมเรียบเรียงเป็นพวงจึงไม่กระจัดกระจาย ท่านพระสารีบุตรเลยทูลพระองค์ว่าขอพระองค์ทรงบัญญัติพระวินัยเถิด พระเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนสารีบุตรภิกษุหมู่ใหญ่ถ้ายังไม่มีอาสวัฏฐานิยธรรมคือกิเลสเกิดหมดยังไม่บัญญัติสรุปง่ายๆคือถ้าไม่มีต้นบัญญัติพระองค์จะไม่บัญญัติดักหน้านอกจากมีต้นบัญญัติต้นบัญญัติคืออะไรผิดคนแรกแล้วมาบัญญัติผิดคนแรกแล้วบัญญัติพระองค์เราปล่อยให้ภิกษุทั้งหมดทำผิดขึ้นมาให้หมดแล้วก็จะบัญญัติ นะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยสมัยเนี้ยมันอะไรไม่พระองค์ไม่ได้บัญญัตินะ ก็เลยเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำไมที่พระภิกษุอะไรก็ยังมีอยู่นะถ้าสมัยก่อนมีมีอะไรนะผมคิดเองนะสมัยก่อนถ้ามีโซเชียลมีเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กก็คงถูกบัญญัติไปแล้วเนาะ แต่ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในกลุ่มสรุปลงอยู่ในโลกวัชชะก็คืออะไร โลกทำไมติเตียนนะ ก็เดี๋ยวนี้เนาะก็ ท่านเก่งยิ่งกว่าเราอีกนะเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรต่อมีอะไรพระคุณเจ้าโอ้เก่งมาก แล้วท่านก็เล่นเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรเยอะแยะนี่แหละคือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไงว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สัทธรรมปฏิรูปนั่นเอง สัทธรรมปฏิรูปพระองค์ทรงตรัสข้อความหนึ่ง ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบหกในสังยุตตนิกายในนิทานวรรค ท่านพระกัสสปะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์เจริญศาสนาของพระองค์จะดำรงนานอย่างไร พระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนกัสสปะ ศาสนาของเราถ้าตราบใดไม่มีพระสัทธรรมปฏิรูป พระสัทธรรมปฏิรูปคืออะไรก็คือคนแสดงปฏิรูปขึ้นมาเองทำให้สัทธรรมแท้หายไป ดูก่อนกัสสปะถ้าในการข้างหน้าไม่มีใครทำสัทธรรมปฏิรูปพระสัทธรรมแท้เรายังมีอยู่แต่ในการข้างหน้าจะมีพระสัทธรรมปฏิรูปเยอะแยะปฏิรูปธรรมของพระองค์เป็นอีกแบบหนึ่ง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  เหมือนท่านกรณีปฏิบัติอ่ะ อาณาปาเดียวกันน่ะจากผู้เจ้าองค์เดียวกันแต่สิบสำนักสอนไม่เหมือนกัน ท่านโน้นเอาคำบริกรรมอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วแต่สำนักเวลาปฏิบัติ ถ้ามาถามผมว่า ที่ไหนดีผมก็บอกผมไม่ทราบที่ไหนมีพุทธพจน์ที่นั้นดีทั้งหมด ท่านก็ไปหาเอง ปรากฏว่าเห็นไหมอาณาปาต่างกันเยอะมากเยอะเนาะตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นมากมาย เพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนกัสสปะต่อไปหนังแท้ที่เป็นหนังจริงของเราเมื่อถูกตีเข้าตีเข้าหนังแท้เราสึกหรอกลับเอาหนังอื่นมาแปะทับหนังแท้เราหายไปต่อไปก็เหลือหนังอะไรหนังเทียมที่มาแปะทับก็ฉันนั้น ดูก่อนกัสสปะเพราะอะไร เพราะคนไม่ยำเกรงในพระตถาคตความไม่ยำเกรงในพระธรรมของเราความไม่ยำเกรงในอริยสงฆ์สาวกความไม่ยำเกรงในสิกขาบท เพราะอะไรเพราะบริษัททั้งสี่นั้นแหละเป็นตัวทำลายเอง ดูก่อนกัสสปะเหมือนเรือจะล่มจะจมได้เพราะคนขับเรือ เพราะฉะนั้นศาสนาเราจะปฏิรูปก็คือคนในศาสนาได้แก่บริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ทำลายครับ นี่แหละพระองค์คงตรัสว่าศาสนาของพระองค์ล่มสลายเพราะบริษัททั้งสี่ ใช่หรือเปล่าอันนี้ของแท้แน่นอนไม่เห็นจะต้องกลัวอิสลามจะทำอะไรถ้าท่านเป็นผู้รักษาคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าฝากธรรมและวินัยนะครับไม่ได้ให้ท่านสร้างวัดสร้างวัดสร้างวัดสร้าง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 ศาสนาพุทธไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับ ศาสนาอยู่ที่คำสั่งสอนเนาะ พระองค์ไม่ฝากศาสนากับพระองค์ใดด้วยนะ อย่าพยายามอย่าไปแขวนพระธรรมไว้กับพระภิกษุองค์นู้นองค์นี้ อันนี้ขอเพิ่มเติมท่านจะเห็นได้ปัจจุบันนี้ภิกษุมีแต่คำสั่งสอนขององค์นั้นองค์นี้หลวงพ่อหลวงนั้นคำสั่งสอนพระองค์นั้นองค์นี้ คำสอนพุทธเจ้าหายไปไหนครับ ใช่หรือเปล่าที่เยอะด้วยนะ หลวงตาสอนอย่างนี้ออกโซเชียลออกภาพมีชื่ออีกต่างหาก ถ้าท่านรักพุทธเจ้านะครับท่านไม่ต้องส่งหรอกครับ ผมไม่ขออ่านในคำสั่งสอนของใครนะนอกจากพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับเพราะเนื่องจากคนกลุ่มนี้เป็นผู้ทำลายพระสัทธรรมพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่เคยอะไรพระองค์พูด พระองค์ตรัสภิกษุว่าภิกษุตถาคตเนี่ยเป็นพุทธเจ้าต้องพูดจริงเป็นประโยชน์ ถูกต้องไม่เอาใจใครนี่คือพระพุทธเจ้าแต่ส่วนใหญ่พวกเราทำไม เอาใจนี่ครูของฉันอย่ามายุ่งนี่วัดของฉันนู่นนู่นนี่ใหญ่กว่าพุทธเจ้าตรงนี้แหละเป็นที่มาว่าให้ยำเกรงในพระศาสดาของพระเจ้านั่นเองนะมันจะได้ดำรงยานเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าฝากอะไรธรรมและวินัยเป็นศาสดาของเราอันที่นี่เกิดพระธรรมความจริงเยอะนะเราก็เล่าพอสังเขปนะเพราะฉะนั้นพวกท่านเสมือนหนึ่งว่าสอบสัมภาษณ์ผ่านแล้วล่ะเชิญเข้าไปได้แล้วครับนี่ประตูสัมภาษณ์นะครับมาอยู่สถูปของท่านพระสารีบุตร สูโรอันนี้นะครับมีความอลังการมากครับเนื่องจากมีการสร้างรุ่นต่อรุ่น มีตั้งแต่สมัยของพระเจ้าโสมาราชท่านสร้างนะครับก็บันไดอันเล็กจุดนั้นแหละ เห็นไหมครับบันไดขึ้นไปเล็ก ตรงกลางคือสมัยคุปตะห้าราชวงศ์ดูแลกันมาตลอด ตอนนั้นประเทศอินเดียโชคดีมีกษัตริย์ติดต่อกันคือพุทธหมดห้าราชวงศ์ ได้แก่พระเจ้าพุทธคุปตะตถาคตคุปตะ พระเจ้าสักราทิตพระเจ้าพลาทิตและพระเจ้าวัชระ จากนั้นล่วงการผ่านเวลาจากปีประมาณเก้าร้อยอีกสามร้อยกว่าปี หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ โดยประมาณ ที่ ตัวอันใหญ่ๆนั่นแหละคือสมัยของปาละ ได้แก่พรหมเทวะวิกรมศีสาสมปุระโอทันตบุรีและชากัทละอีกห้าราชวงศ์สร้าง และที่บอกท่านขั้นขุดเจอนะครับโดยทีมงานยูเนสโกเจอแผ่นเหล็กแต่แผ่นเหล็กอันนี้ไม่รู้ว่าไปเก็บอยู่ที่มิวเซียมใดที่เราเข้ามาก็ไม่เจอ นะครับเยธรรมาเหตุปภวา ที่นี่ไม่ใช่ที่บ้านท่านนะครับเป็นการสร้างอนุสรณ์สถานว่า พระสารีบุตรเป็นผู้มีอัครสาวกอันมีปัญญาเลิศ ท่านสั่งสมบารมีมาหนึ่งอสงไขยเกษตรแสนกับ ท่านได้เป็นผู้ ได้สร้างในเรื่อง ญาณถึงเจ็ดสิบสามญาณด้วยกัน นะครับอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่หกสิบแปด ในขุตตกานิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถามีนามว่าสัทธัมมะปกาสินีอรรถกถา ขออนุญาตเพราะเนื่องจากเมื่อปีก่อนนู้น ผมได้มาตั้งใจ บอกท่านว่า จะขอโอกาสศึกษาในเจ็ดสิบสามญาณนะ ก็มีโอกาสพอดีโควิดมาก็เลยมีโอกาสทำเจ็ดสิบสามญาณ ได้ภายในหนึ่งปีเรียบร้อย ก็ขออนุญาตว่า เจ็ดสิบสามญาณของท่านนั้นท่านได้แสดงนะครับญาณที่หนึ่ง คือศีลมยญาณญาณที่สอง ได้แก่สมาธิภาวนาญาณนะครับแล้วก็ธรรมทิฏฐิญาณ อุทยพังยญาณพังคญาณพยญาณ อาทีนวญาณนิพพิทาญาณ มุญจิตุกัมมยตาญาณปฏิสังขาญาณ สังขารุเปกขาญาณอนุโลมญาณโคตรภูญาณเข้าถึงวิมุตติญาณปัจเจเวคขณะญาณ เข้าถึงขันตินะครับวิวัตตะโคจละนานัตญาณ จริยานานัตยานภูมินานัตยานธรรมนานัตยาน ยาตัทยานตีรณัตยานปริจาคัตยานเอกระสัตยานทัสสนัตยาน อัฏฐปฏิสัมพิทาธรรมปฏิสัมพิทานิรุตติปฏิสัมพิทาและปฏิภาณปฏิสัมพิทา วิหารรัตยานสมาปัตยานวิหารสมาปัตยาน อรณวิหารยานอนันตลิกะสมาธิญาณ นิโรธสมาปัตติญาณปรินิพพานญาณสมสีสัตยานสาเลขัตยานวิริยาลัมพยานอัฏฐสันทัศนญาณและทัศนวิสุทธิญาณ และท่านก็ได้มีการแสดงต่อคือขันติญาณปเทสญาณปรปปเทสวิหารญาณ และท่านทำสัญญาวิวัตตะเจโตวิวัตตะจิตตะวิวัตตะปัญญาวิวัตตะ วิโมกวิวัตตะและปัญญาวิวัตตะ จากนั้นท่านได้แสดงในอีกหกญาณคือทิพะ ทิพะโสตุวิสุทธิญาณ อาอาวิชอาอาสวัคยญาณนะครับทิพะจักขุญาณ แล้วก็เข้าถึงในปรจิตตวิชานาญาณ ทุกขญาณสมุทัยญาณนิโรธญาณ นะครับมรรคญาณทุกขญาณทุกขสมุทัยญาณทุกขนิโรธญาณทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาญาณ จากนั้นนะครับแสดงอัฏฐปฏิสัมพิทาญาณธรรมปฏิสัมพิทาญาณนิรุตติปฏิสัมพิทาญาณปฏิภาณปฏิสัมพิทาญาณ จากนั้นหกญาณสุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมพุทธเจ้าเท่านั้นคือสัพพัญญุตญาณ อนาวรณญาณยมกปาฏิหาริยญาณสัพพัญญุตญาณและอนาวรณญาณนั้นบัดนี้ ที่กระผมเคยพูดไว้ก่อนโควิดสามปีก็ได้พยายามตั้งใจแล้วก็ว่าจะมาสาธยายเจ็ดสิบสามญาณก็ด้วยประการอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่ท่านแต่งไว้ในเล่มหกแปด เจ็ดสิบสาม ใจสามญาณที่เหมาะแก่การศึกษาแต่พวกเราศึกษาเพียงแค่สิบหกในเจ็ดสิบสามญาณคือโสรสญาณเท่านั้นเนาะเราก็ฟังเป็นเหตุเป็นปัจจัยไป งั้นตรงนี้คือเป็นรางวัลชิ้นเอกเลยครับที่ล้อมรั้ว จึงยกมาเป็นมรดกโลกในการต่อมา อ่าคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านที่